มาถึงคู่ที่สองครับรอบแปดทีมคู่แรกรู้ผลไปแล้วน้องกิฟเอ และชื่อผู้เล่นของน้องเอฟบีอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินก็มี หมายเลขหกกิตภานุโตมา หมายเลขสิบเจ็ด ณัฐวุฒิชัยสุขสิบสี่ ณัฐยานันท์หนองหลวงสิบสองสิริชัยบัวเทศสิบวีรพงษ์ยิ้มหยองหมายเลขสี่ประธานจิตมาหมายเลขห้าอภิสิทธิ์สมมาตรหมายเลขเจ็ดวันชนะเรืองเทพหมายเลขหนึ่งชาญชัยแสงสุริยะ หมายเลขสามสิบสามทรงกิจสามัญเขตกรครับ รายชื่อของทีม น้องชยายุทธบีก็กำลังใส่เบอร์กันอยู่นะครับใส่เบอร์เสร็จแล้ววิ่งมาด่วนเลยหนู หกคนที่ว่างวิ่งอ้อมมาก็ได้ ใส่เบอร์เยี่ยม เพราะถ้าบรรยายลง YouTube แล้วมันผิดคนผิดฝาผิดตัว มันไม่ใช่อ่ะ ใครว่างวิ่งมาอ้อมมาเลยชนายุทธบี
ต้องดูต้อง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 ดูว่ามันมันยุบยุบยัดวัดไหม
ผู้สินฝั่ง
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
นี้ ปานทองจันพุทธฝั่งโน้นจากนี้ฉันจะได้ก่อนนักเรียนเริ่มเกมนะครับชนายุทธบีทักทายไปก่อนเลยครับ
น่าดูเลยว่ะเหี้ย เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะ โอ้ย
ตากล้องไปไหนเนี่ยสุพรรณ ตากล้องไปไหน
กูว่ากูว่านะ
กลับบ้าน
เจอเด็กบีบีหมดนะมึงไอ้เหี้ยหมด
โอ้โหดูนี้บุกหนักเลยครับนาทีแรกโอ้โห ประตูเซฟได้ครับ
หมดนะเว้ยมันเจอเด็กบิ๊กบีมาหมดนะ เด็กไม่กลัวด้วย
วันชนะเรืองเทพออกขวามาให้ประธานจิตมาอ้าวพิจิตรโอ้โหฟาวกัน หมายเลขสิบสองนี่ สุปกรณ์สุรินทร์รัตน์นะ วันชนะออกซ้ายไปอภิสิทธิ์ยิงติด ทางฝั่งโน้นเลย เริ่มเกมใหม่ครับ หมายเลขหกเอาบอลเกี่ยวได้ไหม หากันอยู่ครับ บอลออกครับ เล่นไปครับหมายเลขห้า หมายเลขหก วุฒิชัย มาแล้วโรงเรียนอินเกษมแดงสายซัดไกล เข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ
ไม่กลัวนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ เอาเอาเรื่องไว้เอาเรื่อง มันเอาเรื่องดิ มันเอาเรื่องนะเนี่ย
วันชนะเรืองเทพยกมา ประธานจิตมาเปิดติดครับตรงนี้ โอ้โห มาเป็นละลอกแล้วครับตอนนี้ทั้งฝั่ง ทีม วันชนะพาบอลหนีมาแต่มาให้อภิสิทธิ์ยิงโอ้โห อภิสิทธิ์สมมากครับ ยิงให้ทีมน้องกิ๊ฟบีขึ้นนำไปแล้วครับ
เอาเรื่องนะ เบอร์หกกับเบอร์สองเนี่ยเอาเรื่องเลย
ประธานจิตมา เดินหลังมาให้วันชนะ วันชนะออกบอลเร็วไปเกี่ยวไม่ทันครับตรงนี้สมกิจ นี่ก็อดีตกำแพงเพชร เอฟ ซี เหมือนกันสมกิจ จอมยุทธมาเพียบเลยครับงานฟุตซอลศาลเจ้าพ่อเสือประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี ห้าแปด เป็นปีที่สี่นะครับ ประธานอภิสิทธิ์ให้สมกิจ พัฒนาออกขวามา โอ้โหดูนี่ ไม่ทันครับโอ้โห จังหวะบุกวูบวาบน่ากลัวครับ หลุดเลยมาหมดเลยครับมาถึงผู้รักษาประตู ต่อมาเลยครับสมกิจ สมกิจสามัญเขตกรไปให้กับอภิสิทธิ์เบิ้ลแรงไปครับตรงนี้ ของประธานจิตมาครับฝั่งโน้น สมิทวรรณสารโอ้โหลูกนี้มงไม่ตรงกรอบเกือบได้ลุ้นเหมือนกันสุปกรณ์สุวิรัตน์ ผู้รักษาประตูเอาตรงนี้ไปได้ไหม เพิ่มมาเกี่ยวหน้าประตูไปเกือบไปเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ครับรอบแปดทีมคู่ที่สอง น้องกิ๊ฟบีสีน้ำเงินคาดชมพูนำเสียเอี้ยมสีเหลืองชนายุทธบีอยู่ โอ้โห ง่ายๆเลยครับ แต่ว่าถ้าไม่มีประสบการณ์นี่ บางคนไม่วิ่ง สร้าง จังหวะให้กับตัวเองครับประธานจิตมาครับยิงประตูให้ทีม น้องกิ๊ฟบีขึ้นนำชนายุทธบีไปเป็นสองต่อศูนย์ครับ อ่าไปได้ไหมลูกนี้ เข้าไปลุมกันครับลูกนี้ขยัน เปิดมาไม่มีใครครับตรงนี้ เก็บบอลครับ
สำหรับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วิเชียรนะครับ จากมหาลัยราชภัฏนะครับ มาดูตัว นักกีฬาฟุตซอลนะครับ เพราะฉะนั้นทุกทีมนะครับเล่นเต็มที่เลยนะครับ
อ่า พนิษฐ์วรรณสาร สงกิจ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งชนายุทธบีอินเกษมแดงใสมาให้พนิษฐ์วรรณสาร โดนฉกไปแล้วครับบังได้ไหม อินเกษมแดงใสบังครับตรงนี้ โอ้โหจะพลิกออกมายังไงครับ ฝ่ามือผู้รักษาประตูกว้างเปิดมาไม่มีใครครับตรงนี้ ผู้รักษาประตู ยังไม่รู้เบอร์อะไรครับ ประธาน ประธานจิตมา โอ้ตรงนี้ได้ไหม หมายเลขหกเนี่ย จิตพานุ วัฒนะบัง บังดึงบอล
เอาไปเถอะ
ฟรีคิกของทางฝั่งน้องกิ๊ฟบีครับนำอยู่ ลูกกระชอกมาฝั่งนี้เลยครับ ประตูเปิดสวนออกไป จับไปได้ครับทางพนิษฐ์วรรณสารจ่ายไม่ทะลุครับเต็ด สงกิจ สงกิจสามัญเชิงกรครับออกไปทางซ้ายให้ประธานจิตมา บอลอยู่ที่วันชนะเรืองเทพ วันชนะเปิดข้ามฟากเอารถกลับมาได้ที่พนิษฐ์วรรณสาร วันชนะเรืองเทพจิ้มบอลออกไปครับได้ที่อินเข้ามาทางฝั่งทีม ชนายุทธบีครับอินเกษมแดงใสเปิดทะลุมาไหม ทะลุแต่ไม่มีใครครับ ผู้รักษาประตู สมกิจ ไหลคืนมาโอ้จับไม่ทันครับตรงนี้ พานุ สองศูนย์ครับ สมกิจ ออกไปทางกว้าง ประธานเปลี่ยนออกขวาเร็วมาให้วัชนะเรืองเทพ เรืองเทพส่งไปทางซ้ายอีกทีให้ทรงกิจทรงกิจเข้ากลางพลิกสวยครับตรงนี้โตมากอ่า โตมากครับหมายเลขสิบหกกิจพานุ กิจพานุ กิจพานุเล่นสั้นไป ให้กับวันชนะเรืองเทพ ชนะเปิดไกลไป โอ้โห หมงตรงเข้ามือสาวตูฝั่งโน้นเลยครับ รอบแปดทีมครับคู่ที่สอง คู่แรกน้องกิ๊ฟเอเข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศแล้ว โอ้โหตรงนี้ เน้นๆให้ตรงกรอบก็ประธานกิจมา
มันทำเองทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเกมใหม่ครับทางฝั่งนี้ ผลิตวรรณสาร อินเกษตรไม่ทันนะครับตรงนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกองหน้า
ผลิตวรรณสารเอาบอลมาได้ครับ ตัวสินให้ทางฝั่งทีม ชนายุทธบีได้ลูกฟาวล์ลูกนี้ขึ้นไปครับ ผลิตวรรณสารถูกทำฟาวล์ ตามอยู่ครับสีเหลืองชนายุทธบีศูนย์ต่อสอง น้องกิ๊ฟบีนำอยู่ครับ สีคิกของทางฝั่ง เล่นเร็วแล้วครับตรงนี้อ่า ฟรีคิกครับทางฝั่งทีมชนายุทธบี โอ้นี่ เด็กกำแพงประธานกิจมาครับของน้องกิฟบีวันชนะเปิดไกลมา ฝั่งมือผู้รักษา ประตูปล่อยออกครับ อนุพงศ์ครับผู้รักษาประตูฝั่งโน้น สมจิต ปล่อยไกลไปไม่มีใครครับตรงนี้ คู่ต่อไปโหความมันระดับห้าดาวอีกคู่เลยครับ ชนายุทธเอ จากโรงเรียนกีฬากำแพงเพชร พบขำขัน เอฟซี โอ้โหชนคานครับตรงนี้หญิงกระแสนเก็บจังหวะสองได้ครับเปิดมาให้กับสุภกรศวิรัตน์ ไม่ได้ครับเกือบได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหชนคานดังปัง เก็บไปครับ จิตพานุโตมาเข้ากลางให้ประธานจับไปอยู่กับประธานกิจมา สกอร์ยังเท่าเดิมครับครึ่งเวลาแรกคู่ที่สอง ไปแล้วครับวันชนะเรืองเทพยกมาให้ทรงกิจ โอ้ยตรงกรอบครับตรงนี้ วันนี้ก็มีฟุตซอลอีกรายการหนึ่งที่สนามหญ้าเทียมครับ เอาพนิษ พนิษบังได้ครับพนิษวรรณสาร อินเกษมแดงใสจ่ายย้อนมาให้กับสุภกรสวิรัตน์สุภกรทันไหม วันชนะ สกัดออกไปครับตรงนี้ สุภกรสวิรัตน์ สุภกรทีเอาบอลลงได้ไหลมาด้านข้าง โอ้นี่ วุฒิชัย ไม่ได้ครับตรงนี้ มีโอกาสได้บุกขึ้นมามากขึ้นเลยครับพนิษฐ์วรรณสาร เดินสั้นมาสุปกรณ์ซัด ติดประธานออกไปครับตรงนี้ สกอร์ยังเท่าเดิมครับช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรก ถึงไกลแล้วครับโอ้โหนี่ประตูปัดออกไปได้ครับ สงกิจจะไม่ให้บอลออกครับ ตอนนี้ออกแน่นอนเลย ไปได้ไหมเอาจังหวะโต้กลับไม่ผ่านอินเกษมแดงใสซัดตรงเดียวออกไปไกลเลยครับ ถึงเวลาแรกครับเสื้อเอี้ยมสีเหลืองชนายุทธบี เสื้อสีน้ำเงินคาดสีชมพู น้องกิ๊ฟบี วันชนะ ตอนนี้เล่นแล้วว่าประธานบังได้ครับ ฟรีคิกของทางฝั่งชนายุทธบีครับ เข้าบอลช้าไปครับ ตอนนี้บรรณสารจะเล่นเองนะครับ ลูก โอ้โห เกือบไปครับเป็นลูกที่คลาสสิกมากถ้าเข้า โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ <laughs> ได้ดูเป็นขวัญตาที่งานฟุตซอลเจ้าพ่อเสือกมสี่ บ้านไร่ละขวัญตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เกือบได้ดูลูกที่คลาสสิกมากที่สุดอีกลูกหนึ่งเลยครับถ้าเข้า <laughs> ชนะลองยิงครับโอ้โห ประธานจิตมาอีกแล้วครับท่าน เป็นประตู ที่สามนะครับ ประธานนี่ยิงได้สองประตูแล้ว โอ้โหงานหนักนะครับของชนายุทธบี อ่าก็เป็นว่าพวกควบคุมเวลาการแข่งขันประพจน์สมภักดี ก็กิ่งให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก น้องกิ๊ฟบีครับเสื้อสีน้ำเงิน นำชนา ยุทธบีสีเหลืองอยู่สามประตูต่อศูนย์ ลูกแรกจากหมายเลขห้าครับอภิสิทธิ์สมมาตรและอีกสองประตูจากประธานจิตมา นำอยู่สามประตูต่อศูนย์เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ